ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับ อ่า Toyota Revo คันนี้นะครับมาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับแล้วก็ มีกลิ่นเหม็นนะครับออกมาจากช่องลมแอร์ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับก็คือสารทำความเย็นในระบบอ่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพามาดูกันครับว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับกับ Toyota Revo คันนี้ครับผม Toyota Revo นะครับวันนี้มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ อ่าเกจฝั่ง low อยู่ที่หกสิบฝั่ง high ที่ประมาณอ่าหกถึงเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพาติดเครื่องยนต์ดูนะครับก่อนที่เราจะลงมือทำทุกครั้งนะครับ ต้องสังเกตนะครับว่ามีอะไรไฟโชว์มาหรือเปล่านะครับ ก็ ติดเครื่องดูนะครับ ก่อนที่เราจะทำนะครับ ไฟนะครับ ที่โชว์มานะครับไม่มีอะไรนะครับมีแค่ไฟเบรกมือไฟประตู แล้วก็เข็มขัดนิรภัย แล้วก็ เนี่ยครับ อี ซี โอ โหมดอะไรสักอย่างเป็นโหมดเป็นโหมดของตัวรถนะครับที่ที่โชว์มาก่อนที่เราจะทำนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ กระจกนะครับ กระจกร้าวมานะครับกระจกแตกมานะครับไม่เกี่ยวกับ ช่างเพชรนะครับตอนนี้เราเรายังไม่ได้ทำนะครับเรายังไม่ลงมือทำนะครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับก่อนที่เราจะ ทำนะครับ นี่ถ่ายเก็บไว้เลยนะครับก็คือก่อนที่เราก่อนที่เราจะลงมือทำมีกระจกร้าวมานะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพาเปิดแอร์นะครับ อ่า ตอนนี้เปิดพัดลมเปิด thermo เรียบร้อยนะครับ ไปดูด้านนอกครับ ฝั่ง low เหลือที่ประมาณอ่าสิบ พี ไอ ฝั่ง high หนึ่งร้อย พี ไอ นะครับก็สรุปก็คือน้ำยาสารทำความเย็นไม่มีในระบบนะครับ ช่างเพชรตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ตามข้อต่อต่างๆนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ด้านนอก อ่าไม่มีปัญหานะครับ อาการยอดนิยมนะครับตัว Toyota Revo ช่วงนี้ก็คือ น่าจะ Evaporator ไม่รอดนะครับส่วนอะไรจะใช้เป็นเกรดไหนให้ลูกค้าเรียกเองนะครับเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้อนะครับสัก อ่า สี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดไม่รอดนะครับกับ Toyota Revo คันนี้ครับผม Toyota Revo นะครับตอนนี้ช่างเพชรทำการรื้อตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับ สรุปนะครับไม่รอดนะครับเนี่ยเยิ้มเชียวเลยนะครับเยิ้มแบบ อ่าเป็นคราบน้ำมันนะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับที่รั่วซึมออกมาจาก Evaporator นะครับ ก็ ลูกค้าไม่เย็นมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ อีวาใหม่ที่เราจะใส่นะครับเป็นของแท้เดนโซ่นะครับนี่ครับ ของแท้แบบติดรถยนต์มาเลยนะครับตั้งแต่อ่าป้ายแดง มาแบบไหนใส่กลับให้สภาพนั้นนะครับก็คือยี่ห้อ อ่าเดนโซ่ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ อ่ารับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับความเย็นไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าเป็นของแท้ยังไงก็เย็นครับผม ส่วนด้านในนะครับวิธีการรื้อตู้แอร์ Toyota Revo นะครับเดี๋ยว เรามาดูกันครับ ที่รื้อตู้แอร์ Toyota Revo นะครับ สภาพนะครับ นี่ครับ ก็ลูกค้ามาแล้วนะครับ อ่าสองวันที่แล้วบอกว่าจะมา รีบทำรีบรีบกลับไปทำธุระนะครับ ก็ รีบไม่ได้นะครับ งานแบบนี้รีบไม่ได้นะครับ ซึ่งช่างเพชรถอดออกมาเจอเคสนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรหาหลักฐานก่อนนะครับ เนี่ยครับ คือ น่าจะมีการรื้อคอนโซลมานะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มีการขันปีนเกลียวนะครับ ฝั่งนี้ คานเหล็กไม่แน่นนะครับ ฝั่งนี้คานเหล็กขยับได้นะครับ เพราะว่าขันปีนเกลียวมาสองตัวเลยนะครับ ช่างเพชรก็จะตับเกลียวให้ใหม่นะครับ ตรงคานเหล็ก อ่า ไม่มั่นใจว่าทำไมเขารื้อคอนโซลมา แต่ตู้แอร์ยังไม่เคยถอดนะครับ แต่ว่าคานเคยถอดนะครับ คานน่าจะเคยถอด เพราะว่ามีการขยับน็อต ก็ประมาณนี้นะครับ Toyota Revo อะไรก็ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวช่างเพชรขอล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้ก่อนนะครับ นี่ครับด้านล่าง ขอล้างทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะประกอบ อ่า คืนเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ ส่วนความเย็นเดี๋ยวช่างเพชรจะพาทดสอบอีกทีหนึ่งครับผม การรื้อคอนโซลนะครับ หลังจากเรา เรารื้อเสร็จก็จะมีพวกฝุ่นนะครับ ค่อนข้างเยอะ ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดให้ไม่พอนะครับ มีน็อตสองตัวที่ปีนเกลียวมาช่างเพชรจะ อ่า ตับเกลียวให้ใหม่ด้วยนะครับ สำคัญนะครับฝุ่นพวกนี้ ถ้าไม่ทำความสะอาดก็จะเข้าไปตันตู้แอร์ใหม่นะครับกลิ่นกลิ่นก็จะไม่พึงประสงค์นะครับ ตามมานะครับ นานๆทีรื้อนะครับ นานๆทีออกมาก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า รื้อแล้วก็ ใส่อีวาใหม่เข้าไปก็เติมยานะครับ ก็เย็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ฝุ่นพวกนี้ก็จะยังอยู่นะครับ แล้วก็ทิศทางมิกกี้เมาส์นะครับ ตรงนี้ ช่างเพชรก็จะทำการปิดให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การทำความสะอาด หลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ แล้วก็ประกอบ evaporator เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทำความสะอาด พวกเปียกตู้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่นะครับ ด้านในนะครับ จะเป็นทิศทางมิกกี้เมาส์นะครับ ที่ช่างเพชรปิดให้นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ถ้าไม่ปิดก็ มีโอกาสกินเข้าหนึ่งแล้วครับมิกกี้เมาส์แมลงสาบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ช่างเพชรบอกว่า ขันปีนเกลียวมานะครับ ตอนนี้ตับเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ น็อตตับได้หนึ่งตัวนะครับ ตามได้หนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นสภาพเดิมก็คือต้องเปลี่ยนใหม่หนึ่งตัวนะครับน็อต ใช้ตัวเดิมไม่ได้ ตาบแล้วไม่สวยนะครับ โชคดีนะครับที่ยังตาบคืนได้ตรงนี้ ก็ กลับมามีเกลียวแล้วนะครับ ตอนแรกไม่มีเกลียวเลยนะครับ ตอนแรกไม่มีเกลียวเลย โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะขอเวลาประกอบคืนเข้าไปประมาณอีก สี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ช่างเพชรก็จะมีสาร ยู วี นะครับ นี่ อ่า รถเดิมๆนะครับ อ่าเขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ สาร ยู วี มีหน้าที่อะไรนะครับ สาร ยู วี มีหน้าที่อ่าตรวจเช็คการรั่วซึมนะครับ เวลารั่วซึมสาร ยู วี จะรั่วซึมออกมาได้ด้วยกับน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เวลา มีอุปกรณ์ไหนมีปัญหาซึมหรือรั่วนะครับ เราจะสามารถอมองเห็นได้นะครับ โดยใช้ไฟฉาย ยู วี นะครับส่องดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสารเรืองแสงนะครับ อ่าปกติ เขาไม่ใส่มาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นรุ่นใหม่ๆ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่จะใส่มาให้นะครับ ก็จะมีบางรุ่นที่ไม่ใส่นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาทำกับช่างเพชรนะครับ ช่างเพชรจะเติม สาร ยู วี ให้ด้วยนะครับ เพื่อในอนาคตนะครับ จะได้ แก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ กรณีมีจุดรั่วซึม อ่าเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆที่เรามองไม่เห็นนะครับ บางที อ่าแก้ไขปัญหารั่วซึม หาไม่เจออย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ ช่วยได้พอสมควรนะครับ สาร ยู วี จะ เป็นตัวชี้เป้าให้เรานะครับ คล้ายๆว่าเป็นตัวชี้เป้านะครับ มันจะ เรืองแสงรั่วตรงไหนจะเรืองแสงตรงนั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะ เติมสาร ยู วี เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่เติม สารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม Toyota Revo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเติมสารทำความเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูเกจน้ำยานะครับ ฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ สามสิบ พี ไอ นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ สองร้อย พี ไอ นะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับ แรงดัน อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ สามสิบห้า สามสิบหก องศานะครับ วันนี้ประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ สารทำเย็นเติมเต็มระบบนะครับ ส่วนความเย็นนะครับด้านใน เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบกันครับว่า หลังจากแก้ไขปัญหา อีวาเวเตอร์มีปัญหารั่วซึมเสร็จนะครับแอร์จะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนวันแรกที่ออกรถมาหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวเราไป test กันเลยครับผมด้านใน ครับผมตอนนี้ช่างเพชรเข้ามาในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ ก็ รถวิ่งมาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรนะครับ ก็วิ่งมาเยอะ พอสมควรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถช่างเพชรนะครับ รถช่างเพชรเพิ่งยังไม่ถึงแสนเก้าเลยนะครับ ขนาดรถช่างเพชรเป็นสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเย็นกันครับผม ความเย็นอ่าด้านนอกรถนะครับ ก็จะประมาณตรงอ่า กระจังหน้ารถนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปด องศานะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้นะครับ อุณหภูมิที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ต่ำสุดอยู่ที่ หกจุดสอง นะครับ ที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่า อุณหภูมิต่ำสุดจะลงได้เท่าไหร่นะครับ ให้ดูสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ ในช่องลมแอร์นะครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารก็ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ ไม่เร่งเครื่องยนต์นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย รอบนะครับ <coughs> ประมาณ เก้าร้อย รอบ หกจุดศูนย์ จะลงไปได้อีกหรือเปล่า วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ด้านนอกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับ แบบว่า หน้าร้อนเต็มที่นะครับ วันนี้ อุณหภูมิด้านนอกแทบจะอยู่ไม่ได้เลยนะครับ ถ้า สามสิบแปด จริงๆ แต่มันอยู่บริเวณตรงกระจังหน้ารถนะครับ มันอาจจะมีโดนความร้อนจาก อ่าหม้อน้ำเครื่องยนต์ด้วยนะครับ อุณหภูมิจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดแปด องศานะครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ด อ่า ยังลงได้ได้อีกนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะลงไปได้เท่าไหร่ เดี๋ยวช่างเพชร เอาพัดลมลงหนึ่งเบอร์ดีกว่า จะได้ลงไปเร็ว คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ ห้า จุดหก อ่า คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ห้าจุดหก น่าจะต่ำจุดสุดอยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอถ่ายรูปนี้ไว้ก่อนนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นะครับ ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด นะครับ ที่ออกมาจาก ช่องลมแอร์นะครับ แต่อุณหภูมิในห้องโดยสารยังไม่คงที่นะครับ ยังลดลงเรื่อยๆนะครับ <coughs> อุณหภูมิในห้องโดยสารยังลดลงเรื่อยๆ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ของแท้นะครับ ย้ำอีกที คอยเย็นหรือยี่วาของเดนโซ่แท้ ถือว่าเย็นฉ่ำมากๆนะครับ ห้าจุดห้า นะครับ โอ้ ห้าจุดห้า นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ ก็ถือว่ากลับมาเย็นฉ่ำ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนวันแรกที่ออกรถมาเลยนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ งานประกอบ ก็จะมีบางอย่างนะครับ ที่ประกอบผิดพลาดมานะครับ รถคันนี้น่าจะ หรือ ทำอะไรสักอย่างหรือไม่ก็เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าช่างเพชรตับเกลียวให้สองตัวเลยนะครับ เขาขันมามันปีนเกลียวมานะครับ ไม่รู้ว่า มันปีนเกลียวหรือว่าโดนอะไรทำให้เกลียวพังหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ที่แน่ๆคานเหล็กฝั่งนั้น ไม่แน่นนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าขับมามีเสียงดังอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่า จัดการให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ อ่า เอฟ ซี ที่เข้ามาดูหรืออ่า อ่าคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างเพชรก็ลาไปด้วยกับ Toyota Revo คันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ